เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับในคลิปนี้เนี่ยเรามาติดตามในเรื่องของสิทธิสวัสดิการของผู้ประกันตนกันบ้างนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยนะครับ ทางสำนักงานประกันสังคมเขาได้มีการประกาศเพิ่มสิทธิการรักษาพยาบาล กลุ่มเสี่ยงผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า สำหรับผู้ประกันตนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสิทธิของผู้ประกันตนเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาโควิด สิบเก้า เนี่ยมีสิทธิอะไรกันบ้างนะครับรวมทั้งวันนี้คณะรัฐมนตรีนะครับยังได้เห็นชอบมาตรการช่วยเหลือผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ที่ได้รับเงินไม่ถึงเดือนละ ห้าพัน บาทนะครับให้ได้รับขั้นต่ำเดือนละ ห้าพัน บาทเป็นเวลา สาม เดือน และสิทธิประโยชน์อื่นๆสำหรับผู้ประกันตนนะครับครับเดี๋ยวเราลองมาดูรายละเอียดในเรื่องแรกกันก่อนนะครับเรื่องเกี่ยวกับการเพิ่มสิทธิในการรักษากลุ่มเสี่ยงป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า สำหรับผู้ประกันตนนะครับสำหรับในเรื่องนี้นะครับนายทศพลกฤษวงศ์วิมานเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมได้เปิดเผยนะครับว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า เนี่ยซึ่งเป็นโรคอุบัติใหม่จึงส่งผลให้สถานพยาบาลมีความจำเป็นจะต้องใช้การตรวจทางห้องปฏิบัติการแบบพิเศษตลอดจนเครื่องมือแพทย์ต่างๆในการให้บริการกับผู้ประกันตนที่มีความเสี่ยงเข้าเกณฑ์สอบสวนโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า หรือผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทั้งนี้เนี่ยคณะกรรมการประกันสังคมจึงมีมติเห็นชอบประกาศคณะกรรมการการแพทย์ตามพระราชบัญญัติประกันสังคมเรื่องหลักเกณฑ์และอัตราค่าบริการทางการแพทย์กรณีโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า โดยนายแพทย์ชาตรีบานชื่นประธานคณะกรรมการการแพทย์สำนักงานประกันสังคมซึ่งประกาศดังกล่าวเนี่ยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่สองมีนาคมหกสามในการนี้ร่างประกาศดังกล่าวได้เผยแพร่ในราชกิจจานุเบกษาแล้วเมื่อวันที่สามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามโดยสำนักงานประกันสังคมจะจ่ายค่าบริการทางการแพทย์ให้กับผู้ประกันตนหรือสถานพยาบาลในหลักเกณฑ์ต่างๆดังนี้นะครับ หนึ่ง กรณีที่เข้ารับบริการทางการแพทย์ในสถานพยาบาลของรัฐประเภทผู้ป่วยนอกนะครับ จะจ่ายค่าบริการทางการแพทย์ดังนี้ ค่าตรวจวินิจฉัยโรคโควิด สิบเก้า ทางห้องปฏิบัติการตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนด และค่าอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคล พี พี อี สำหรับบุคลากรห้องปฏิบัติการในอัตราไม่เกินครั้งละ สามพัน บาท และจ่ายค่าอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคล พี พี อี เนี่ยสำหรับบุคลากรเพื่อเก็บตัวอย่างส่งตรวจครั้งละไม่เกิน ห้าร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ต่อมาเนี่ยประเภทผู้ป่วยใน จะจ่ายค่าบริการทางการแพทย์ดังนี้ ค่าห้องพักสำหรับควบคุมดูแลรักษาตามมาตรฐานและค่าอาหารไม่เกินวันละ สองพันห้าร้อย บาท ค่าบริการทางการแพทย์คำนวณตามกลุ่มวินิจฉัยโรคร่วม ในอัตรา หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ต่อหนึ่งน้ำหนักสัมผัสปรับตามวันนอน ค่ายาต้านไวรัสไม่เกิน เจ็ดพันสองร้อย บาทต่อราย ค่าตรวจทางห้องปฏิบัติการไม่เกินครั้งละ สองพันห้าร้อย บาท ค่าอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลตามอาการของผู้ป่วย กรณีอาการเล็กน้อยถึงปานกลาง จ่ายไม่เกิน สิบห้า ชุดต่อวัน อัตรา เจ็ดร้อยสี่สิบ บาทต่อชุด กรณีอาการรุนแรงจ่ายไม่เกิน สามสิบ ชุดต่อวัน อัตรา เจ็ดร้อยสี่สิบ บาทต่อชุด สอง กรณีที่เข้ารับการบริการทางการแพทย์ในสถานพยาบาลของเอกชน ทางสำนักงานจะจ่ายค่าบริการทางการแพทย์ กรณีการตรวจวินิจฉัยโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สำหรับผู้ประกันตนที่เข้าเกณฑ์สอบสวนโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ตามเกณฑ์ของกระทรวงสาธารณสุข และไม่ได้เป็นผู้รับสิทธิ์จากหน่วยงานภาครัฐอื่น รวมถึงค่าบริการทางการแพทย์สำหรับผู้ประกันตนที่ป่วย สำนักงานจะจ่ายให้สถานพยาบาลเอกชนตามหลักเกณฑ์ วิธีการและเงื่อนไขตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนด สาม ค่าพาหนะในกรณีจำเป็นจะต้องส่งต่อภายในจังหวัดเดียวกัน จ่ายตามจริงไม่เกิน ห้าร้อย บาท กรณีต่างท้องที่จังหวัดอื่น จ่ายเบื้องต้น ห้าร้อย บาท และจ่ายเพิ่มกิโลเมตรละ หก บาท ทั้งยังจ่ายค่าอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคล และค่าทำความสะอาด ฆ่าเชื้อ ยานพาหนะไม่เกิน สามพันเจ็ดร้อย บาทต่อครั้ง สี่ กรณีที่สำนักงานเห็นว่าผู้ประกันตนสมควรได้รับค่าบริการทางการแพทย์ นอกเหนือจากที่กำหนด สำนักงานจะต้องจ่ายภายใต้คำแนะนำของคณะกรรมการการแพทย์นะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ เมื่อผู้ประกันตนมีอาการป่วย มีไข้ เจ็บคอ ไอ หรือมีอาการอื่นๆร่วม ในเบื้องต้นขอแนะนำให้เข้ารับการรักษาโรงพยาบาลตามสิทธิ์ที่เลือกไว้ก่อน เนื่องจากว่า หากไม่เข้าเกณฑ์การสอบสวนโรคโควิด สิบเก้า หรือไม่ได้เป็นผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จะสามารถรักษาอาการของโรคที่เป็นได้เลย แต่ถ้าหากผู้ประกันตนไม่สามารถเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลตามสิทธิ์ที่เลือกไว้ ผู้ประกันตนก็สามารถเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลที่สะดวกได้ทั้งภาครัฐและเอกชน และหากพบว่าเป็นโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ก็สามารถรักษาต่อณโรงพยาบาลนั้นได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องแจ้งโรงพยาบาลตามสิทธิ์ และไม่เสียค่าใช้จ่าย โดยสถานพยาบาลที่รักษาจะเบิกค่าใช้จ่ายจากสำนักงานประกันสังคมได้ตามหลักเกณฑ์ข้างต้นนะครับ ครับ และนี่ก็คือประกาศในเรื่องของเพิ่มสิทธิ์การรักษากลุ่มเสี่ยงสำหรับผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ ทีนี้เนี่ยเรามาทบทวนในเรื่องของการรับเงินชดเชยขั้นต่ำ ห้าพัน บาทเป็นเวลา สาม เดือนสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม กันนิดหนึ่งนะครับ วันนี้เนี่ยคณะรัฐมนตรีเขาได้มีมติเห็นชอบไปแล้วนะครับ ในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมได้เห็นชอบในเรื่องของการทบทวนมติเกี่ยวกับประกันสังคมเพื่อบรรเทาภาระผู้ประกันตนในการนำส่งเงินสมทบนะครับ จึงขอทบทวนขอลดอัตราเงินสมทบที่จัดเก็บสำหรับผู้ประกันตน ที่ส่งเงินสมทบเองโดยไม่มีนายจ้างตามมาตรา สามสิบเก้า โดยจะลดจากอัตราเดือนละ สองร้อยยี่สิบเอ็ด บาท เหลืออัตราเดือนละ แปดสิบหก บาทนะครับ และนอกจากนี้นะครับ คณะรัฐมนตรียังได้เห็นชอบเพิ่มอัตราและปรับระยะเวลาการได้รับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงาน เนื่องจากมีผู้ประกันตนที่ว่างงานเนื่องมาจากเหตุสุดวิสัยบางรายเนี่ยได้รับเงินชดเชยในอัตราที่น้อยกว่า ห้าพัน บาทต่อเดือน จึงขอเพิ่มอัตราปรับระยะเวลาการได้รับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงาน เพื่อให้ผู้ประกันตนที่ว่างงานอันเนื่องมาจากเหตุสุดวิสัยได้รับสิทธิประโยชน์ในอัตราไม่น้อยกว่า ห้าพัน บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา สาม เดือนนะครับ โดยคณะรัฐมนตรีเนี่ยเขาได้เห็นชอบนะครับในเรื่องของการเพิ่มอัตราและปรับระยะเวลาการได้รับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานของผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม เนี่ยจากเดิม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างที่นำส่งประกันสังคมเป็น หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างที่นำส่งประกันสังคมรวมระยะเวลา เก้าสิบ วันหรือ สาม เดือนนะครับ เนื่องจากว่ามีผู้ประกันตนในมาตรา สามสิบสาม ที่ว่างงานอันเนื่องมาจากเหตุสุดวิสัยบางรายเนี่ยได้รับเงินชดเชยในอัตราที่น้อยกว่า ห้าพัน บาทต่อเดือน ดังนั้นเพื่อให้ผู้ประกันตนเนี่ยได้รับสิทธิประโยชน์ ในอัตราไม่น้อยกว่า ห้าพัน บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา สาม เดือน โดยมีผลตั้งแต่ หนึ่ง มีนาคม หกสาม เป็นต้นไปนะครับ ทั้งนี้เนี่ยผู้ประกันตนสามารถที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกระทรวงแรงงาน หมายเลข หนึ่งห้าศูนย์หก กดหนึ่ง สำนักงานประกันสังคมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ครับสืบเนื่องจากตรงนี้นะครับ วันนี้เนี่ยรัฐบาลเขาได้มีการเปิดให้ลงทะเบียนเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เนี่ยมีการลงทะเบียนรับเงินเดือนละ ห้าพัน บาทเป็นเวลา สาม เดือนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบุคคลทั่วไปที่ได้รับผลกระทบก็จะได้รับเดือนละ ห้าพัน บาทนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำได้นะครับ เพราะฉะนั้นเขาจึงมีการปรับตรงนี้ให้ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่ได้รับเงิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย เนี่ย แล้วก็มีผู้ประกันตนบางรายได้เดือนละไม่ถึง ห้าพัน บาทนะครับ เขาจึงปรับเพิ่มจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้ผู้ประกันตนที่ได้รับเงินไม่ถึง ห้าพัน บาท ในมาตรา สามสิบสาม เนี่ย ได้รับเดือนละ ห้าพัน บาททุกรายนะครับ แล้วก็เป็นระยะเวลา สาม เดือน เหมือนกับผู้ที่ได้รับผลกระทบทั่วไปที่ลงทะเบียนรับเงิน ห้าพัน บาท ในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นสิทธิต่างๆของผู้ประกันตน ซึ่งวันนี้สำนักงานประกันสังคมได้ดูแลในทุกเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการรักษาพยาบาลในเรื่องของโควิด สิบเก้า โดยประกาศอัตราค่ารักษาพยาบาลต่างๆออกมาแล้วนะครับ แล้วก็เงินชดเชยต่างๆด้วยนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านพอสมควร สำหรับท่านที่อยากจะเรียนรู้กับเรา หรืออยากจะรับทราบข้อมูลข่าวสารกับเราในคลิปต่อไป ก็อย่าลืมกดติดตามกันนะครับ สำหรับในคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ